ฮัลโหล test test มายัง ฮัลโหลสวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ท่านผู้ชมด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการซ่อนไฟล์ที่เราใช้ไปล่าสุดใน Quick Access นะครับ Quick Access เนี่ยก็คือโฟลเดอร์โฟลเดอร์หนึ่งที่ Windows 10 แถมมาให้นะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ เอ่อ มันเป็น โฟลเดอร์ที่ ทำให้เราเนี่ยเข้าไปใช้งาน โฟลเดอร์ต่างๆได้ง่ายขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น My Com หรือว่าโฟลเดอร์ที่เรา ใช้งานบ่อยๆนะครับ ลองคลิกเข้าไปนะครับ หรือว่าลองคลิกขวานะครับ เอ่อโฟลเดอร์ที่เราใช้งานบ่อยๆจะมาขึ้นตรงนี้นะครับ นะแต่ว่าบางทีมันจะมี ไฟล์ที่เราใช้งานล่าสุดนะครับ ไปโชว์ใน เอ่อ Quick Access นะครับ อย่างตัวนี้นะครับ Recent Files นะครับ เอ่อ บางทีนะครับ มันจะมีไฟล์งานไฟล์รหัสผ่านไฟล์ Account อะไรต่างๆ ที่เราใช้งาน ที่สำคัญสำคัญนะครับ หรือว่าอาจจะมีรูปภาพที่ ไม่พึงประสงค์ไม่อยากให้เด็กๆเห็น หรือว่า ไม่อยากให้เพื่อนเข้ามาใช้งานในคอมเราแล้วเห็นนะครับ ว่าเราใช้งานอะไรไปนะครับ เราก็บางทีอยากจะซ่อนมันไว้นะครับ เอาละวันนี้เราจะมาซ่อนกันนะครับ ซ่อนไอ้เจ้า recent files เนี่ยครับ อ่ะทำยังไงทำง่ายๆนะครับ ตามมาเลยนะครับ เอ่อ คลิกที่ เอ่อ คลิกไปที่ ปุ่มนี้ฮะ นี่นะครับเขาเรียกว่าปุ่มอะไรไม่รู้ ไปที่ all setting นะครับ แล้วก็ personalization นะครับ ไปเลยครับ อ่าฮะ ก็จะมาพบกับ start ตรงนี้นะครับ คลิก start เลยนะครับ นะปรับแต่งตัว start นะครับ เอ่อ แล้วก็ เจอแล้วนะฮะ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือเปิด on ไว้นะครับ เปิด แสดงไฟล์ที่เรา ใช้งานล่าสุดไปนะครับ จะไปขึ้นตรง Quick Access นั่นแหละนะฮะ ทีนี้เราจะมาปิดมันนะครับ มันเป็น on อยู่ ปิดเป็น off นะครับ ปิดเลยนะครับ อ่า ปิดแล้วนะครับ ทีนี้เราจะมาลองคลิก เข้าไปที่ โฟลเดอร์ Quick Access อีกครั้งนะครับ ว่าจะเจอไหม อ่า หายไปแล้วนะครับ หายไปแล้ว ปลอดภัยแล้วนะครับ ปลอดภัยจากการ คนที่จะเข้ามาดูไฟล์เราง่ายๆนะครับ ก็จะไม่มีอีกแล้วนะครับ ลองเปิดดูครับ เปิดดูนะครับ อ่า ก็จะมี recent file ขึ้นมานะครับ แต่ว่าไฟล์ที่เรา ใช้ไปครั้งก่อนหน้านั้นมันจะหายไปแล้วนะครับ ปลอดภัยนะครับ ปิดไว้นะครับ ถ้าไม่อยากให้ความลับรั่วไหลนะครับ ปิดไว้นะครับ โอเค ขอบคุณที่รับชมนะครับ ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืม subscribe ที่ปุ่มแดงๆด้านล่างนั้นด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ได้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับ